วันนี้แรงงานนำเข้าโดยบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ The First Good Man Group จำกัด จำนวนแรงงานโดยประมาณวันนี้ 400 คนนะครับ วันนี้ก็เดินทางเข้ามาได้รวดเร็วมากนะครับ นำเข้าโดยบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ The First Good Man Group จำกัดนะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อทำการบันทึกข้อมูล ประวัติ แล้วก็พาสปอร์ตวัคซีนนะฮะ